มือเจอแต่เรื่องหนักๆทั้งวัน
มาเปลี่ยนอารมณ์ด้วยเมล็ดฟักทองตรามือที่คัดเน้นเน้นเฟ้นแต่เมล็ดมันๆได้ลองแล้วจะไหลเมล็ดฟักทองตรามือแค่แกะเปลือกอารมณ์ก็เปลี่ยน
ซูซูกิจัดหนักจัดเต็มส่งท้ายปีกับ SUZUKI Triple Bonus Deal สุดพิเศษให้สูงสุดถึง 3 ต่อสำหรับข้าราชการ พนักงานรัฐวิสาหกิจ บุคลากรทางการแพทย์ เกษตรกรที่ขึ้นทะเบียน พนักงานเงินเดือน ข้าราชการ และพนักงานรัฐวิสาหกิจ จนถึงวันที่ 31 ธันวาคมเท่านั้นครับ สอบถามรายละเอียดได้ที่โชว์รูมรถยนต์ซูซูกิทั่วประเทศครับ เมดิมาสหน้ากากอนามัยที่โรงพยาบาลชั้นนำเลือกใช้ มาตรฐาน ASTM F2100 Level 1 จาก Nelson Lab ปกป้อง 3 ชั้น กันฝุ่น PM 2.5 และไวรัสอย่างมีประสิทธิภาพ มีสีให้เลือกหลากหลาย ดำ ขาว เขียว เหลือง ฟ้าม่วง และส้มสำหรับถวายพระสงฆ์และลายการ์ตูนสำหรับเด็ก เปิดขายปลีกและส่งแล้ว สั่งซื้อคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีชาวดูบอลกับแนทนะครับ เข้าสู่ช่วง 5 ทีปีศาจแดงตามเรื่องราวเกี่ยวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ วันนี้มีข่าวที่น่าสนใจนำมาฝากกันพอสมควรนะครับ วันนี้เช้าวันศุกร์ที่ 10 พฤศจิกายนนะครับ ในช่วงที่ผมอัดคลิป ยังไงใครที่ติดตามคลิปช่วงนี้ตอนบ่ายๆหรือว่าค่ำๆก็สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ เอาล่ะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับ เราไปที่ข่าวแรกกันเลยนะฮะ เรื่องราวที่น่ายินดีครับในโลกของฟุตบอลนะครับ อาจจะไม่ได้เกี่ยวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ แต่ว่าเป็นเรื่องราวของลุยส์ ดิอาซนะครับ คุณพ่อของเขาตอนนี้เนี่ยได้รับการปล่อยตัวเรียบร้อยนะครับ หลังจากที่อย่างที่เราทราบกันนะครับ ก็ติดในเรื่องของการ ถูกจับตัวไปนะครับ ที่ประเทศโคลัมเบีย แล้วก็หลุยส์ ดิอาซเองเนี่ยก็แข็งใจครับ แล้วก็เข้มแข็งมากๆในการลงไปเล่นให้กับลิเวอร์พูลนะครับ ในเกมที่เจอกับลูตันทาวน์ แล้วก็ทำประตูตีเสมอได้ด้วยนะครับ ตอนนี้เป็นข่าวดีของดิอาซแล้วก็ครอบครัวนะครับ หลังจากที่ได้คุณพ่อนะครับกลับสู่อ้อมอกของคนที่รักนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคุณแม่แล้วก็ตัวของดิอาซเองแล้วก็ครอบครัวนะครับ ยังไงก็ขอแสดงความยินดีนะครับกับครอบครัวดิอาซกับข่าวดีตรงนี้ด้วยนะครับ แม้ว่าเราจะทำเนื้อหาหลักๆนะครับ เป็นเนื้อหาของ Manchester United แต่ว่าฟุตบอลมันก็เป็นเรื่องที่ไร้พรมแดนนะครับ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นทีมไหนก็ตามนะครับ นี่คือข่าวดีครับสำหรับใครทุกคนที่เป็นแฟนบอลนะฮะ อีกหนึ่งประเด็นครับ แน่นอนครับ เราไปกันถึงเรื่องราวของ Manchester United ในควันหลงครับ เกมเมื่อวานนี้ที่แพ้ให้กับทาง FC โคเปนเฮเกนนะฮะ เอริก เทนฮากเองนะครับ ก็ได้ให้สัมภาษณ์นะครับ กับสิ่งที่เกิดขึ้น ซึ่งแน่นอนว่าสิ่งที่เขาค่อนข้างจะไม่พอใจนะครับก็คือ เรื่องราวของผู้ตัดสินนะครับกับการตัดสินกับการใช้งาน VAR นะฮะเทนฮากก็ ยอมรับหลังเกมนะครับว่ามันเป็นเรื่องที่เข้าใจได้ยากหน่อยนะครับเราจะทำยังไงได้ล่ะ นะครับประตูแรกที่เสียให้กับทางโคเปนเฮเกนตามภาพที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนะฮะ ก็ถูกมองบางส่วนว่าเป็นจังหวะที่ล้ำหน้าเพราะว่าอย่างที่หลายท่านเห็นในภาพย่อนะครับคือมันจะมีนักเตะโคเปนเฮเกนคนหนึ่งที่ยืนบังโอนาน่าอยู่ มันจะดูเหมือนการเป็น ลักษณะของการขัดขวางนะครับการเล่น ของผู้รักษาประตูอย่างโอนาน่าหรือเปล่า นะครับส่วนลูกที่2เนี่ยที่บอลมันไปโดนแขนของแฮร์รี่แม็กควายเนี่ยนะครับ เขาก็มองว่าเอ้ยมันใช่แฮนด์บอลเหรอนะครับแล้วเขาก็ตั้งคำถามถึงลักษณะคล้ายๆกันนะครับ คือพอแขนมันกางปุ๊บนะครับแมนยูไนเต็ดก็เสียประโยชน์ อย่างเช่นในเกมที่เจอกับบาเยิร์นมิวนิกนะครับคริสเตียนเอริเซนก็กางแขนปุ๊บ VAR เช็คเป็นจุดโทษ นะฮะหรือแม้แต่สกอตแม็กทูมิเน่นะครับในเกมที่เจอกับโคเปนเฮเกนที่โอลด์แทรฟฟอร์ดที่โอนาน่าเซฟตอนท้ายนั่นแหละ แต่ช็อตของแม็กโทมิเน่มันก็ลักษณะคล้ายๆกันคือแขนกางแล้วก็เป็นจุดโทษนะครับเทนฮากบอกว่ามันเป็นประเด็นที่น่าจะมาถกกันนะ it's very debatable นะฮะ เรื่องราวนี้ มันส่งผลกระทบกันหมดกับหลายๆทีม แล้วเกมฟุตบอลเนี่ยมันก็ไม่ควรจะเป็นแบบนี้นะครับการตัดสินใจครั้งสำคัญในแต่ละเกมเกี่ยวกับจังหวะแฮนด์บอลเนี่ย อาจจะต้องถูกจับมาคุยกันใหม่นะครับนี่คือ ประเด็นที่เทนฮากเนี่ยไม่เห็นด้วยกับผู้ตัดสินนะฮะ แต่ขณะเดียวกันเนี่ยถ้าไปวิเคราะห์ถ้าไปพูดถึงในเรื่องของตัวเกมแล้วนะครับเทนฮากเขาก็ยอมรับแหละว่า ยูไนเต็ดไม่ได้ทำ ทุกสิ่งให้มันถูกต้อง นะครับแม้ว่าจะมีบางอย่างที่ทีมของเขาทำถูกก็ตามแต่ว่าหลายอย่างก็ทำไม่ถูกต้องนะครับแล้วก็สิ่งที่มันน่าเสียดายก็คือยูไนเต็ดไม่มีแต้มกลับมาจากเดนมาร์กนะฮะ นั่นคือ ทัศนะแล้วก็ความคิดเห็นของเอริกเทนฮากหลังจบเกมฮะไปที่ริโอเฟอร์ดินานด์ครับริโอว่าอย่างไรบ้าง หลังจากเกมที่แพ้โคเปนเฮเกนนะครับซึ่งสถานการณ์ ในการลุ้นเข้ารอบเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะลำบากนะฮะ ริโอบอกว่านะตอนนี้ยูไนเต็ดกลับมาสู่ สถานการณ์ที่ค่อนข้างจะวิกฤตนะครับในเวทียุโรป อีกครั้งหนึ่งและที่ริโอพูดถึงก็อาจจะหมายถึงสถานการณ์โดยรวมด้วยนะครับเขาบอกว่ามันเป็นแบบนี้จริงๆนะครับมันอยู่ในช่วงของสถานการณ์วิกฤตคือทุกอย่างมันเป็นคล้ายกับรถไฟเหาะตีลังกานะครับมันไม่มีความสม่ำเสมอ นะครับริโอบอกว่าอ่ะเราดูเกมไปนะครับแล้วก็แฟนบอลก็ดีใจตอนที่ทีมเนี่ยนำ 2-0 นะครับราสมุสฮอยลุนเนี่ยก็คงจะเฮ้ย มีโอกาสในการลุ้นแฮตทริกและริโอก็คงจะคิดว่าเฮ้ยเราแบบ จะได้ฮีโร่แล้วเว้ยเรากำลังจะฉลองไปกับราสมุส ฮอยลุนนะครับแต่ว่าสุดท้ายริโอก็บอกว่าอยู่ดีๆนะครับมันก็เหมือนล้อหลุดออกจากรถนะครับ all of a sudden the wheels just fall off อยู่ดีๆก็กลายเป็นว่าล้อหลุดไปจากรถเฉยนะครับ ถ้าเป็นภาษาบ้านเราก็เหมือนอยู่ดีๆก็เบรกแตกอะหรือว่าอยู่ดีๆรถก็ดับนะครับหม้อน้ำก็พังอะไรประมาณนี้ นะครับแล้วมันก็กลายเป็นว่ายูไนเต็ดเนี่ยเหมือนจะยอมแพ้นะครับ capitulate ก็คือเหมือนยอมจำนนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วมันก็ ส่งสัญญาณให้เห็นถึงการขาด character ความเข้มแข็งภายในทีม นะครับริโออาจจะแปลประมาณว่าณตอนนี้เนี่ย ทีมเนี่ยเหมือนจะไม่มีผู้นำมากพอ นะครับเมื่อมันเกิดสถานการณ์ที่ ทุกคนต้องรวมเป็นหนึ่ง นะครับทีมไม่ได้มีคนที่จะมี character ที่จะผลักดันนะครับหรือว่ายกระดับหรือว่าดึงสติ เพื่อนๆขึ้นมาได้ นะครับริโอบอกว่าในช่วงเวลาแบบนี้ ในช่วงเวลาที่มันวิกฤตเนี่ยนะครับ คือมันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของความสามารถแล้วก็ศักยภาพละ บางทีมันเกี่ยวกับสมาธิมันเกี่ยวกับความเป็นผู้นำ มันเกี่ยวกับใครสักคนที่จะแบบผลักดัน ทีมขึ้นไป นะครับ ถามว่ามันเกี่ยวกับนักเตะทั้งหมดหรือเปล่าริโอก็บอกว่าแน่นอนครับมันไม่ใช่ นะครับโอเคแหละมันอาจจะเป็นหน้าที่ของนักเตะทุกคนที่จะหา character ของตัวเอง นะครับแต่ว่าขณะเดียวกันเนี่ยว่าตามตรงก็คือ มันก็อาจจะต้องมองไปถึงเรื่องของ ผู้จัดการทีมด้วยนะครับซึ่งริโอก็พูดชัดนะครับว่า คนที่จะปลุกใจนักเตะขึ้นมาได้นะครับหรือว่าคนที่จะแบบยกระดับทีมขึ้นมาได้ คนที่จะจุดประกายทุกอย่างได้เนี่ยมันคือผู้จัดการทีม นะครับผู้จัดการทีมเหมือนเป็นคนที่คอย เป็นผู้นำเป็นกัปตันของเรือทุกอย่าง มันต้องมาจากเขานะครับและในท้ายที่สุดของวันเนี่ยแม้ว่านักเตะจะต้องรับผิดชอบก็ตามนะครับแต่ว่าผู้จัดการทีมก็จำเป็นต้องรับผิดชอบด้วยเช่นกันอันนี้คือมุมมองของทางริโอ เฟอร์ดินานด์นะฮะ ขณะที่อีกหนึ่งเรื่องราวครับก็ควันหลงกันนะครับจากใบแดงของมาคัส แรชฟอร์ดนะครับที่เป็นใบแดงโดยตรง ในเกมกับโคเปนเฮเกนนี่แหละนะครับแล้วก็ล่าสุดนะครับเจมส์ ดักเกอร์ผู้สื่อข่าว tier 1จากเทเลกราฟ ก็ พูดถึงแนวโน้มที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับดักเกอร์บอกว่า มันมีโอกาสด้วยซ้ำที่แรชฟอร์ดเนี่ยอาจจะโดนแบน2เกม ซึ่งถ้าโดนแบน2เกมก็เท่ากับว่ารอบแรกนะครับแรชฟอร์ดก็จะไม่ได้ลงเล่นแล้วไม่ว่ายูไนเต็ดจะผ่านเข้าสู่รอบต่อไปหรือเปล่าคือถ้าโดนแบนเกมเดียวเนี่ยนะครับ เกมหน้าเนี่ย ที่เจอกับกาลาตาสรายที่บุกไปเยือนที่ตุรกีแรชฟอร์ดก็จะไม่ได้เล่นแต่ถ้าเกิดว่ายูฟ่าตัดสินนะครับให้แบน2เกมอันนี้ก็คือจบนะครับรอบแรกไม่ได้เล่นแน่นอนซึ่งยูฟ่าเขาจะมีการประชุมกันอีกทีหนึ่งว่าจะแบน1หรือแบน2แต่กฎของยูฟ่าก็จะไม่สามารถอุทธรณ์โทษได้นะครับก็ต้องมารอดูว่ายูฟ่าจะตัดสินใจอย่างไรสำหรับกรณีของมาคัส แรชฟอร์ดนะฮะ อีกหนึ่งเรื่องราวครับเราไปที่แผนงานนะครับการพัฒนาทีมการยกระดับทีมบ้าง ซึ่ง จริงๆแล้วเนี่ยปัญหาของยูไนเต็ดก็มีหลายส่วนด้วยกันอย่างที่เราทราบกันเนาะนะครับถ้าไม่นับเรื่องปัญหาเกี่ยวกับผู้จัดการทีมเอ่ยนะครับสำหรับบางท่านที่คิดว่าโค้ชเป็นปัญหานะฮะก็ว่ากันไป นะครับปัญหาในเรื่องของ นักเตะภายในทีมนะครับโดยเฉพาะตำแหน่งที่บาดเจ็บกันเยอะที่สุดก็คือตำแหน่งของเซนเตอร์แบ็ก ฟูลแบ็กก็ว่ากันไปนะฮะแต่เซนเตอร์แบ็กก็มีปัญหาเหมือนกันเพราะว่าเหมือนราเฟลวารานนะครับในช่วงหลังก็ไม่ค่อยฟิตเท่าไหร่นะครับ ลิซันโดรมาร์ติเนสก็เจ็บยาวนะครับมันก็เลยมีทัศนะของริโอเฟอร์ดินานด์ครับว่าเฮ้ยหรือว่ายูไนเต็ดควรจะมองหาเซนเตอร์แบ็กตัวใหม่ นะครับซึ่งในมุมของริโอเองเนี่ยเขาก็เสนอมา2ชื่อด้วยกันนะครับชื่อแรกเนี่ยคือโรนัลด์อาราโคของบาร์เซโลนาซึ่งผมขออนุญาตข้ามไปนะครับเพราะว่าการจะไปดึงนักเตะของบาร์ซ่าในยามนี้มันไม่ง่ายอยู่แล้ว นะครับแต่ว่าอีกชื่อหนึ่งซึ่งผมว่าน่าสนใจก็คือ เควินดานโซนะครับเป็นเซนเตอร์แบ็กวัย 25 ปีนะครับจากลองส์ซึ่งพอไปดูสถิติต่างๆแล้วเนี่ยเราก็จะพบว่าดานโซเนี่ย นะครับสามารถเล่นเซนเตอร์แบ็กในระบบหลัง 3 ได้ซึ่งพอปรับไปเล่นหลัง 2 เนี่ยผมก็เชื่อว่าเขาก็น่าจะเล่นได้เหมือนกันแหละ นะครับเป็นเซนเตอร์แบ็กคนที่ถูกจับตามองแล้วก็อนาคตค่อนข้างจะไกล นะครับมีสถิติมาฝากกันนะครับก็ไปเทียบกันเลยครับกับแฮร์รี่แม็กควายแล้วก็ลิซันโดรมาร์ติเนสนะครับโดยที่สถิติของทางแม็กควายเนี่ยก็ถูกจับมาวางไว้เหมือนกันนะครับเทียบกันนะครับก็จะปรากฏว่า เควินดานโซเนี่ยก็จะโดดเด่นนะครับในเรื่องของการลำเลียงบอลขึ้นหน้านะครับในเรื่องของ การจ่ายบอล กินแดนขึ้นไปด้านบนนะครับในเรื่องของการ progressive คือการพาบอลขึ้นหน้าดานโซทำได้ดี รวมถึงเรื่องของลูกกลางอากาศนะครับก็ทำได้ยอดเยี่ยม ไม่แพ้แฮร์รี่แม็กควายเลยทีเดียว นะครับขณะเดียวกันในเรื่องของการดวลกับคู่แข่งเนี่ยผมว่าก็อยู่ในระดับที่ใกล้ๆกัน นะครับ ถ้าดูจากค่าพลังตรงนี้เนี่ย ก็จะเห็นว่าดานโซ่เนี่ยโอเคอาจจะไม่ได้โอ้โห เหนือกว่ากองหลังทั่วไปมากนักคือไม่ใช่กองหลังที่ค่าพลังมันเทพขนาดนั้นนะครับแต่ถามว่า น่าสนใจไหมมันก็น่าสนตรงที่ราคาไม่แรงมากนะครับแล้วก็อายุยังน้อย 25 ปีมีความแข็งแกร่ง นะครับฟอร์มก็ดูจับต้องได้เพราะว่าลองฤดูกาลนี้ก็ได้ไปเล่นในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกด้วยก็น่าสนใจครับอาจจะยังไม่มีข่าวกับทีมในเวลานี้ตรงๆแต่ก็เป็นชื่อที่ริโอเฟอร์ดินานด์นะครับได้เสนอความเห็นเข้ามานะครับ มาถึงข่าวสุดท้ายนะครับเมื่อกี้เราพูดถึงเรื่องราวของเซนเตอร์แบ็กไปแล้วนะครับอีกหนึ่งตำแหน่งที่ต้องถูกพูดถึงเหมือนกันก็คือตำแหน่งมิดฟิลด์ นะครับมันก็เป็นปัญหาเหมือนกันเพราะว่าโซเฟียนอัมราบัตย้ายมาเนี่ยก็เหมือนยังปรับ speed เกมไม่ได้ นะครับยังดูช้าอยู่นะครับแล้วก็มีปัญหาในเรื่องของ ความแข็งแกร่งนะครับความเร็วอะไรต่างๆคาเซมิโร่เจ็บยาวจนถึงช่วงคริสต์มาสนะครับแล้วก็ดูเหมือนสภาพร่างกายของพี่ใหญ่มันจะยืนระยะไม่ได้เหมือนฤดูกาลที่แล้วก็เลยมีข่าวจาก Corriere dello Sport ครับเทียระดับกลางๆนะครับว่า ยูไนเต็ดเป็นหนึ่งในทีมที่สนใจมิดฟิลด์ ที่เคยมีข่าวมาแล้วในช่วงซัมเมอร์นะครับอย่างปีแอร์เอมิลฮอยเบีย นะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย ปีแอร์เอมิลฮอยเบียก็ตกเป็นข่าวกับทั้งยูเวนตุสแล้วก็แอตเลติโกมาดริดด้วยนะครับทาง Corriere dello Sport ก็รายงานนะครับว่ายูไนเต็ดเองคือหนึ่งในทีมที่จับตาสถานการณ์ของปีแอร์ฮอยเบียอยู่ ค่าตัวจากการประมาณการของ Corriere ก็อยู่ที่ประมาณสัก26ล้านปอนด์หรือว่า30ล้านยูโรนะครับก็จะได้เรื่องของความแข็งแกร่งนะครับเรื่องของพลังงานเข้ามาเพราะว่าฮอยเบียเนี่ยหลักๆเลยก็เล่นเป็นเบอร์8เนาะมิดฟิลด์สายพลังงานนะครับอย่างน้อยก็จะช่วยในเรื่องของการตัดเกมแล้วก็อาจจะช่วยในเรื่องของการลำเลียงบอลขึ้นหน้าได้นะครับนี่คือ การ แก้หมากของยูไนเต็ดหรือเปล่าในช่วงตลาดซื้อขายเดือนมกราคมนะครับในกรณีที่เฮ้ย ลองวิเคราะห์ดูแล้วนะครับอัมราบัต เรายืมมานะฮะไม่ได้ซื้อขาดนะครับฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมติไม่ใช้ option ก็คือโอเคนะครับจบซีซั่นแล้วก็จบกันคืนกลับไปที่ฟิออเรนติน่า นะครับแล้วมันก็ต้องดูในช่วงเดือนมกราว่าถ้า อัมราบัตยังเล่นไม่ได้หรือว่าคาเซมิโร่สภาพร่างกายยังไม่โอเคเนี่ยการหามิดฟิลด์ตัวใหม่ มันจะเป็นทางเลือกที่น่าสนใจหรือเปล่านะครับ ทั้งหมดคือ5ทีปีศาจแดงครับในช่วงเช้าๆวันนี้นะครับหรือว่าท่านใดที่ติดตามช่วงบ่ายหรือว่าช่วงค่ำก็สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับแล้วก็ฝากเช่นเดิมกับการคอมเมนต์นะครับเข้ามาที่ด้านล่างสำหรับใครก็ตามที่อยากจะพูดคุยหรือว่าเสนอความเห็นในประเด็นใดก็ตามนะครับเอาเป็นว่าเรามาเจอกันในลักษณะแบบนี้ให้มันดูกันเองมากขึ้นแล้วก็แลกเปลี่ยนความเห็นซึ่งกันและกันกันละกันนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับสวัสดีครับ ขอบคุณทุกคนที่แวะเข้ามาติดตามกันนะครับ